เพื่อนๆจ๋ามาเก็บลูกเกดแดงกับป้าเดือนนะคะอุ้ยสุกแดงเต็มต้นเลยดูสิคะกำลังสุกเลยค่ะเพราะหน้านี้หน้าลูกเกดแดงกำลังสุกนะคะเต็มต้นเลยอุ้ยเห็นลูกเขาแดงๆอย่างเงี้ยไม่ได้หวานเลยนะคะเปรี้ยวมากเปรี้ยวจริงๆเลยมาเก็บกันกับป้าเดือนเลยนะคะ โอ้ยลูกแดงเป็นพวงๆเลยนะคะแต่ป้าเดือนเก็บมาไม่เยอะนะคะเพราะว่าเขาเปรี้ยวป้าเดือนไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เนาะแต่ก็ปลูกเอาไว้เนาะให้นกกิน <laughs> ดูสิคะโอ้ยลูกสุกแดงเต็มต้นเลยนะคะเก็บมาเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเอามาทำน้ำพันดื่มกันนะคะดูสิคะป้าเดือนเก็บมาไม่เยอะเก็บมาหน่อยเดียวเองแค่นี้ก็พอเดี๋ยวถ้าต้องการก็ไปเก็บมาใหม่เนาะ
สวัสดีค่ะพบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะจ๊ะวันเนี้ยอ่าป้าเดือนก็อยากจะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะขอบคุณมากๆเลย เอ่อวันนี้อ่าป้าเดือนก็อยากจะมาเล่า เรื่องของคนเยอรมันให้ฟังเนาะในฐานะที่ป้าเดือนอยู่เยอรมันเนาะป้าเดือนก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมคนเยอรมันน่ะไม่ชอบเก็บสมบัตินะคะไม่ชอบมีอะไรมากมายโหมีบ้านใหญ่โตหรูหรา มีคฤหาสน์อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นน่ะคนเยอรมันไม่ใช่นะคะน้อยคนมีค่ะส่วนส่วนมากก็มีแต่เขาไม่ไม่มากมายเนาะเขาก็มีแค่ว่า น้อยคนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนเยอรมันส่วนใหญ่แล้วนะเขาจะอยู่กันแบบว่า พอมีพอกินและส่วนมากแล้วถือว่าคนเยอรมันเนี่ย คนส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะแบบว่า เขาไม่ชอบซื้อสมบัติเก็บเอาไว้นะคะ เขาอยากว่ามีเงินในธนาคารมากกว่าดีกว่าดีกว่าที่เขาจะต้องไปซื้อสมบัติมาเก็บเอาไว้อย่าง คนบ้านเราอย่างเงี้ยโอ้โหฉันอยากจะมีที่ดินเนาะเท่านั้นไร่เท่านี้ไร่เป็นหมื่นหมื่นพันพันไร่อะไรอย่างนี้เนาะแต่คนเยอรมันน่ะไม่ใช่นะคะคนเยอรมันไม่ใช่คนเยอรมันเนี่ยชอบเก็บเงินมากกว่าเก็บสมบัติที่ มากมายอะไรอย่างนั้นคือหมายถึงว่าถ้าการที่เรามีสมบัติเยอะเนี่ย คนเยอรมันเนี่ยคือหนึ่งเรื่องของการเสียภาษีเนาะเสียภาษี สมบัตินั้นๆนั้นของเขาอีตรงเนี้ยคนเยอรมันถึงไม่ไม่ไม่ชอบที่จะเก็บสมบัติและชอบมีเงินฝากธนาคารไว้เยอะๆมากกว่าแล้วทำไมเราถึงได้เห็นว่าคนเยอรมันเนี่ยเวลาไปเที่ยวน่ะเขาถึงได้มีเงินไปเที่ยวกันมากมายเพราะเขารู้จักเก็บรู้จัก สะสมรู้จักออมไงคะคือแบบว่า ฉันได้เงินเดือนมาเนี่ยเท่านี้นะฉันได้เงินเดือนมาพันหนึ่งสมมุตินะคะสมมุติว่าเงินเดือนพันหนึ่งเนี่ย พันหนึ่งเนี่ยอ่าฉันจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าประกันบ้านนะคะค่าประกันบ้านและค่าประกันที่อยู่อะไรของเรานี่แหละ แล้วก็ประกันโน่นนี่นั่นที่เขาทำเอาไว้ประกันชีวิตหรืออะไรพวกนี้ที่เขาทำไว้เพื่ออนาคตวันข้างหน้าของเขาเนาะและ แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมันรถค่าประกันรถค่าภาษีรถอะไรพวกนี้ เขาจะต้องมีเงินส่วนนี้เก็บเอาไว้นะคะแล้วแล้วจากนั้นน่ะเหลือจากนั้นแล้วน่ะเขาจะต้องเก็บ สมมุติว่าเขาได้มาพันหนึ่งอย่างที่ป้าเดือนว่าไปเนาะ หกร้อยเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายภายอย่างที่ป้าเดือนเล่ามาที่เหลือสี่ร้อยนั่นน่ะก็คือเงินสะสมนะคะเงินสะสมทุกเดือนฉันจะต้องมีเงินสะสมตรงนี้ทุกเดือนแล้วเผื่อว่าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นมาฉันจะได้มีเงินส่วนเนี้ยเอามาใช้จ่ายตรงนั้นๆเขาจะได้ไม่ไม่ลำบากเพราะว่าคนเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาไม่ค่อยไปกู้ธนาคารกันเนาะแล้วนอกจากว่าอ่านอกจากว่าเขาจะซื้อบ้านหรือว่าซื้ออะไรใหญ่โตเงินไม่พออะไรอย่างนั้นน่ะเขาถึงจะไปกู้ธนาคารแล้วคนส่วนคนเยอรมันส่วนใหญ่อ่ะเขาไม่ชอบไปกู้กับนายทุน <laughs> หรือว่าอะไรบ้านอย่างบ้านเราเนาะอะไรพวกนั้นนะอย่างเปียแชร์อะไรพวกนี้คนเยอรมันเขาไม่ทำกันนะคะแต่ถ้าเขาต้องการใช้เงินจริงๆเงินไม่พอเขาคือเขาเข้าธนาคารคือไปกู้ธนาคารให้เป็นกิจจลักษณะอะไรพวกนี้มาเลยเนาะ แล้วคนเยอรมันอ่ะชอบทำอะไรนะคะคือคนเยอรมันเนี่ยเขาก็ชอบแบบว่า คนส่วนใหญ่แล้วอ่ะชอบทำงานบริษัทนะคะคนส่วนใหญ่แล้วชอบทำงานบริษัทเขาไม่ค่อยชอบที่จะแบบว่าเออ เขาไม่ชอบที่จะเปิดบริษัทใหญ่โตหรือว่า ทำอะไรกิจการใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ถ้าเราไม่ใหญ่จริงนะคะถ้าเราไม่ใหญ่จริงเขาก็จะไปทำงานบริษัทกันเป็นส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวอย่างคนแถวบ้านป้าเดือนเนี่ยหรือว่าที่ไหนๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ไปทำงานบริษัทกันทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเงินบริษัทเนี่ยมันเป็นรายได้ที่แน่นอน อ่า เพราะอะไรเงินเดือนเราก็ได้มาทุกเดือนนะคะเราได้เงินทุกเดือนแล้วเรามีรายจ่ายอ่า อะไรเราก็ได้เงินจากเงินเดือนของเราเนี่ยคือมาจุนเจือในครอบครัวทุกเดือนอยู่แล้วคือเราแน่ใจแล้วว่าเรามีงานทำเรามีรายได้นะคะก็ จะได้เงินส่วนนั้นมาจุนเจือครอบครัวเนาะแล้วเงินเดือนล่ะทีนี้มาถึงเงินเดือนเนาะว่าเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่นะคะเงินเดือนของเขาก็คือว่าแล้วแต่วุฒินั้นๆของชาวเยอรมันที่เรียนมานะคะเธอเรียนอะไรมาล่ะเขาก็ให้ตามวุฒินะคะเขาก็ให้ตามวุฒิที่เราได้มานั้นๆแล้วเป็นเงินเท่าไหร่โอ้เขาได้เงินหลายอยู่เนาะเขาก็ได้เงินเยอะอยู่นะคะตามวุฒิที่เขา เรียนมาคุณเรียนจบอะไรมาแล้ววุฒินั้นๆน่ะ บางบริษัทน่ะเขาก็ต้องการคนงานในวุฒินี้น่ะเขาก็ จ่ายให้คุณเยอะไปอย่างลูกชายป้าเดือนเนี่ยพอเขาเรียนจบมาเขาก็ได้เงินเดือนแบบว่า สมกับที่วุฒิที่เขาเรียนมาเนาะเขาก็ได้เงินจำนวนนั้นไป พอสมควรอยู่นะคะเขาก็เรียนทำงานแบบว่า อย่างสนุกของเขาแหละนะคะแล้วทีเนี้ยจะถามว่าเขาทำงานกันอะ อาทิตย์ละกี่วันต่อหนึ่งเดือนเนาะนะคะอาทิตย์หนึ่งนะมีเจ็ดวันคนเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าทำงานบริษัทเนาะเขาก็จะได้หยุด สองวันต่ออาทิตย์หนึ่งเนาะเสาร์กับอาทิตย์นี่เขาจะต้องได้หยุดแน่นอนแล้วแล้วล่ะเพราะว่าอย่างแฟนป้าเดือนเนี่ย เขาก็จะหยุดตั้งแต่วันศุกร์ละวันศุกร์ไปทำงานแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองแล้วก็เสาร์อาทิตย์ต่อไปก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาเนาะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะทำงานแค่ห้าวันเป็นส่วนใหญ่สี่ สี่วันครึ่งหรือหรือห้าวัน อาทิตย์หนึ่งประมาณสามสิบห้าชั่วโมงถึงสี่สิบชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะไม่ทำมากไปกว่านั้นในแล้วก็ในกฎหมายเขาก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเนาะเขาก็ ไม่ให้ทำเกินนั้นด้วยนะคะแล้วทีเนี้ย <coughs> ประเทศเยอรมนีเนี่ย แล้วเขามีสวัสดิการอะไรมากบ้างที่จะให้พนักงานของเขาเนาะ สวัสดิการของการของคนเยอรมันในการทำงานบริษัทเนี่ยคือมีอยู่ว่าถ้าคุณเข้ามาบริษัทไหนก็ตามนะคะที่ทำงานอยู่แล้วคุณได้เป็นพนักงานนั้นอย่างเต็มตัว แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้ว่ามาทำงานพาร์ทไทม์หรือว่ามาทำแค่ไม่กี่วันอะไรเงี้ยเป็นพนักงานเต็มเต็มตัวแล้วนะคะในบริษัทนั้นๆคุณก็จะได้เงินเดือนตามที่พนักงาน ตามที่บริษัทให้คุณแล้ว ต่อปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเขาให้สวัสดิการดีมากๆเลยนะคะ มีการพักร้อนให้ถึง ห้าถึงหก อาทิตย์เลยนะคะหก ห้า หก อาทิตย์ต่อปีนะคะต่อปีปีหนึ่งเนี่ยคุณจะได้หยุด ห้าถึงหก อาทิตย์เลยนะคะแล้วแต่บริษัทนั้นๆเนาะบางบางบริษัทเขาก็ให้คุณห้าอาทิตย์บางบริษัทเขาก็ให้คุณหกอาทิตย์เนาะต่อปีหนึ่งแล้วแต่ว่า คุณจะหยุดช่วงไหนตอนไหนของปีนะคะ ถ้าคุณจะหยุดช่วงไหนตอนไหนของปีเท่านั้นเวลาเราจะหยุดเราก็ต้องแปลนไว้ก่อนเนาะว่าเราจะไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปวันนี้วันนั้นเนี่ยเราก็ไปบอกกับบริษัทว่าฉันจะหยุดวันนี้วันนั้นนะไปถึงที่นี่ที่นี่กี่อาทิตย์เท่านั้นนะคะเขาก็ให้สวัสดิการนั้นมาเนาะแล้วเขาก็จ่ายเงินนั้นให้ด้วยนะคะการพักร้อนอ่ะทางบริษัทก็จ่ายเงินตอนที่เราพักร้อนนี่ให้ด้วยอ่าเนาะ แล้วสวัสดิการอื่นๆล่ะอย่างเช่นเงินคริสต์มาส เงินสิ้นปีเงินโบนัส อะไรพวกนี้ เขาก็ได้นะคะเขาก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วอะสมัยนี้เนาะสมัยเนี้ยน้อยบริษัทเนาะที่จะได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาได้นะคะยังได้เงิน หยุดสิ้นปีอยู่เงินคริสต์มาสเขาเรียกเงินคริสต์มาสเนาะที่เยอรมันเนาะ อย่างแฟนป้าเดือนก็ยังได้อยู่ลูกชายลูกสาวก็ได้กันทุกคนนะคะเงินคริสต์มาสเพราะคือสวัสดิการของบริษัทไงคะคือเขาจะต้องให้ส่วนนี้ให้เงินเป็นโบนัสโดยที่เรา ทำงานทั้งปีมาเขาก็จะให้เงินส่วนนี้กับเรานะคะแล้วก็คือเงินสวัสดิการที่ดีแล้วก็เวลาที่เราเจ็บป่วยอีกนะคะถ้าเราเข้าบริษัททำงานบริษัทเต็มที่แล้วเนี่ยเวลาที่เราเจ็บป่วยมาเนี่ยอย่างเราจะไม่สบายอาทิตย์นี้เนี่ยฉันไม่สบายนะเป็นไข้โน่นนี่นั่นเราไปหาหมอไปเอาใบแพทย์มาแล้วก็เอาใบแพทย์นั้นนะส่งไปให้กับบริษัทแล้วเราก็ต้องหยุดเราก็ได้หยุดทั้งวันใช่ไหมไอ้ทั้งอาทิตย์นะคะเราก็ได้หยุดทั้งอาทิตย์เมื่อเราได้หยุดทั้งอาทิตย์เนี่ยบริษัทก็จะต้องจ่ายเงินนั้นให้เราด้วยนะคะ คือไม่ใช่ว่าเธอป่วยเธอไม่สบายเธอมาทำงานไม่ได้เธอก็ไม่ได้เงินไม่ใช่นะคะเมื่อเราเป็นพนักงานเต็มที่แล้วเต็มตัวแล้วเนี่ยอ่ะเราไม่สบาย ไปหาหมอคุณไม่สบายกี่อาทิตย์คุณก็ได้เงินเท่านั้นเหมือนกันนะคะแต่ป่วยจริงๆนะไม่ใช่ป่วยการเมือง <laughs> เนาะ <laughs> นะคะเนี่ยอันนี้คือสวัสดิการที่ดีของ คนเยอรมันเนาะแล้วทำไมหลายๆอย่าง ที่ป้าเดือนพูดมานะว่าทำไมคนเยอรมันเขาไม่ชอบเก็บสมบัติก็เพราะว่าสมบัติเนี่ย มีเยอะแยะคือภาษีมากคนเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเช่าบ้านอยู่เป็นการเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนส่วนน้อยเนี่ยเขาจะมีบ้านอยู่ไม่นอกจากคนจะอยู่แบบว่าชนบทหรือว่าในเมืองก็ตามนะคะคนส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่ค่อยปลูกบ้านอยู่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเช่าบ้านอยู่กันเป็นส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าการเช่าบ้านอยู่เนี่ยเรารับผิดชอบน้อยหน่อยนะคะคือว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าภาษีโน่นนี่นั่นอะไรมากมายนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรให้มันใหญ่โตคนส่วนใหญ่ของชาวเยอรมันเนี่ยเช่าบ้านอยู่ค่ะ ถ้าระหว่างสักประมาณคนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่จะมีบ้านอยู่นะคะส่วนส่วนใหญ่แล้วเขาจะเช่าบ้านอยู่กันเป็นส่วนใหญ่เนาะ คือคนเยอรมันอ่ะชอบเก็บเงินมากกว่ามากกว่าที่เราจะมาเก็บสมบัตินะคะเพราะว่าสมบัติเนี่ยมัน ทำให้เราดีก็จริงอยู่ทำให้เรามีเยอะแยะก็จริงอยู่แต่ทีนี้มันเป็นภาระมากมายนะคะมันเป็นภาระมากมายที่จะต้องจ่ายค่าภาษีทิ้งไปโดยที่ เราไม่ต้องจ่ายเราเก็บเงินเอาไว้เยอะแยะอย่างเงี้ยเราจะไม่ต้องจ่ายค่าอะไรดีกว่าไหมเนาะคะนี่คือคนเยอรมันเนาะที่เขา มีความชอบส่วนตัวของเขาเองอะนะคะแล้วก็ คลิปเนี้ย ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะคลิปจะยาวไปเนาะแล้วยังไงคลิปหน้าป้าเดือนจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำงานของคนเยอรมันเนี่ยเขาทำงานกันยังไงบ้างนะคะแล้วยังไงมาคุยกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะเราจะได้พบกันทุกคลิปไปเนาะคลิปนี้ป้าเดือนต้องลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า